สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องฟังไปสุขุสุขคนมื้อนี้พาพี่น้องมายามแลงเด้ออันนี้น้ำกำลังเดือดจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อิหล่าสิพาพี่น้องมากินแจ่วฮ้อนหมูเด้อจ้ะมีเบคอนหมูนะคะ แล้วก็มีอ่าตับหมูเด้อพี่น้องเด้อผักเฮาก็จะมีอ่าโหระพาเด้อจ้ะมีกะหล่ำสดนะคะ มีใบสลัดเด้อพี่น้องแล้วก็อ่า เห็ดเข็มทองจ้ะวุ้นเส้นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอ้าเดี๋ยวอันดับแรกนะพี่น้องนี่จ้ะ ชุดหนึ่งมันก็สิมาเป็นทั้งน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ส่งฟรีโอนจ้ะ ลืมแกะไว้พี่น้อง เขย่าก่อนนะคะ หนึ่งขวดน้ำซุปนี่ใส่น้ำประมาณอ่าหกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะคะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มันเดือดแล้วเด้อนี่เด้อพี่น้องคนจ้ะ คนให้มันเข้ากันโอ้เป็นจังใดหอมบ่
หอมมาเลย
นี่
วันนี้แซ่บอีกแล้ว
คุณพี่น้องมึง หอมห่วยๆคัก
โอ้แซ่บอีกแล้ว
โอ้ น้ำจิ้มหนูเทน้ำจิ้มให้ป้าแล้ว
นี่ไปเร็วหนึ่งถ้วย น้ำจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มหลายได้พี่น้องด้วยน้ำจิ้มอ่ะ เอาแบบเบาๆจิ้มหน่อยๆมันก็แซ่บนะน้ำจิ้มมันเหลือนะพี่น้องก็สามารถเทลงไปในน้ำซุปกินได้อีกคือกันได้พี่น้อง เอาเครื่องใส่เลยอ้วน มันเดือดดีแล้วกะหล่ำจ้า ไอ้เป้าอันนั้นใส่เลย
นี่วันนี้ของแซ่บ ชิ้นยาวๆนี่ของแซ่บ
หนูเอาใบสลัดใส่ด้วยนะหนูอยากกิน
เสียดายหาขึ้นช่ายไม่ได้
จะใส่ตับข่อยน้ำแน่
เดี๋ยวเลย
เออตับใส่สุดท้ายก็ได้
ตับใส่ลงไปมันก็แข็ง
มื้อนี้ก็เทมึงพร้อม เอาผักลงให้มึงพร้อมพี่น้อง อากาศดีดีจ้ะยามมื้อแลงร้อนคือเก่า
เหงื่อแตกเลยดีดี
เหงื่อแตก เห็ดเข็มทองนี่เวลามันสุกมันสิหนักหย่ำดีเด้พี่น้องดังกึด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  ข่อยโชว์เจ้าอย่าเอาของข่อยมาแหม <laughs> ผู้หนึ่งจับเลี้ยงโชว์หยิบของกันเสย
เอา
อันนี้อะเด็ดเด็ดช่วยหนูเอาใบมันลงนะอย่าเอาก้านมันลง
นี่แหละของแซ่บ
เดี๋ยวเขาสิว่าอั่น
กลิ่นหอม
ผัวอีหล่าปัญญาอ่อนอีกเขาบ่กินเผ็ดเขาบ่กินดิบพี่น้องก็ยังว่าผัวข่อยปัญญาอ่อนเสยอยู่ ไหนป้าทำปัญญาอ่อนดิ
ต้องยังไง
<laughs> ถึงเขาจะปัญญาอ่อนแต่เขาก็ทำมาหากินได้พี่น้องเด้อ อย่าสิว่าจั่งซั้นเถาะ เขาบ่กินดิบเขาบ่กินเผ็ดคืออีหล่าจ้ะ เขาเป็นคนตลกเป็นคนยิ้ม ใช้ชีวิตให้มันสนุกพี่น้อง แฟนหล่านี่อยู่จังหวัดตรังเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดตรังปะเหลียน นั่นล่ะพี่น้อง แม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆหลายคนจ้ะอ่า เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นอยู่อั่น ทางใต้หลายจ้ะ เดี๋ยวคนก่อนนะคะ
เก็บ เปื้อนเปื้อน
โอ้หอมคักแท้วะ
ป๊า
หอมอีหลีว่ะป้าเอาวุ้นเส้นใส่ให้หนูเลยไม่ต้องฉีกนะหนูชอบแบบยาวๆเออ
เอายาวๆอีกแล้วโอ้โหมันเป็นกำเลยไหม
นั่นล่ะเดี๋ยวข้อยสิสูบเส้นให้เจ้าเบิ่ง ว่าสิไลฟ์สดอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าเน็ตมันบ่ดีอีหลีล่ะเช็กเบิ่งแล้วพอก่อนเด้อเจ้า กันเช็กเบิ่งแล้วเน็ตมันบ่ค่อยดีจ้ะ บ่รู้ว่าเป็นญ้อนหยัง
ต้องเอาไปต่อไส้เลน
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนอั่นเราเตอร์ใหม่อยู่พะนะ
ไปซื้อเราเตอร์ไหม
เออเดี๋ยวให้มีเงินก่อนเด้อ เอาส่ำนี้ไปก่อนอู้ห่าเอ้ยเหี่ย อืม อุ๊
เอ
อือร้อน
้ย กระเด็นเนี่ย
เออกระเด็น
เห็นไหม จุ่มลงไป
จุ่มลงจุ่มลงไป
มันผสม
ข้อยว่าเอาลงหมดโลดเนาะพอกระเทิน
เออ กินเลยครับ
อืม
สูก็ลงไปที่ละลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
พู้นน่ะพี่น้องอืม ได้ที่แล้ว อ่าอุ่นๆพอดีนะคะ บ่อุ่นดอกร้อน
มันขโมง จิ้มตับจิ้มตับจิ้มตับ
พู้นน่ะโอ๊ยบ่ได้กินมาโอ้หลายสองอาทิตย์ได้มั้ง อืมเส้นยาวสมใจโอปออยู่
อื
เป็นจั่งใดอืม
ม
อืม อืม
ทำว่า
รู้งี้ตัดดีกว่านะ
เออก็ก็บอกให้ตัดนะมันยาว
ข้อยย้านบ่ยาวเนาะ
เออ
อันนี้ก็ยาวโพด น้ำจิ้มนะพี่น้องนะ เทไปอย่างนี้เลยจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มมันเข้มข้นนะจ๊ะจ้ะผู้ใดคิดว่ามันข้นไปกะพี่น้องก็เทใส่ถ้วยแล้วก็เอามาผสมกับน้ำร้อนน้ำอุ่นก่อนนะคะ แต่ถ้าผู้ใดว่าโอ๊ยฉันชอบแบบแน่นหนาแบบนี้เนี่ยเทไปหลาเลย แซ่บๆนำกันจ้า
กินข้าวครับกินข้าว
อืม เนื้อ
มาจิ้มน้ำจิ้มยังอร่อยเลยอ่ะ
อืม น้ำซุปมันนัวพี่น้อง
อืม
อืม ขนาดจ้ะพี่น้องก้านมัน ใบมันไปแล้ว รู้จักก้านมัน อืม
เบคอนมันยาวเกินต้องตัดออกกินไม่ได้
โอ้พี่น้อง สวงคัก กินในท่านข่อยได้อเจ้า พี่น้อง อืม ทำไมเบคอนรอบนี้เจ้าสีเค็มๆมาเจ้าเอาแบรนด์ไหนเนี่ย
แบรนด์ที่เคยซื้ออะ แต่ยี่ห้อนี้ถูกดีนะ ก็ไปดูอีกยี่ห้อนึงโอ้ย แพ็คหนึ่งสี่ห้าร้อยอ่ะ ไม่รู้แพงไหมนะ เราขี้เกียจคีบหลายทีเราคีบเลย <laughs> ไอ้บุญเส้นนี่แหละไม่ตัดเลยไหมคีบไม่จะได้นี่ <laughs> ท่าทางจริงจังมากกับคีบวุ้นเส้น <laughs>
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเจ้า
แมงมันก็บ่ไปนอน
เออบินวนกวนอย่างนั้น มันได้กินกันเนอะ อ้าวแม่งนี่ลงมาเลยเว้ยเฮ้ยแม่งอะไรวะ เฮ้ยจิ้งหรีด
อืมแซ่บ
แต่ไปกินโลด
เอาไปขัวแล้วพี่น้องเนาะ
ลงไปในหม้อเลยเว้ยจิ้งหรีดเป็นไปจากไหนวะ เอ้า บินลงไปก็ตายแล้ว
เฮ้ยจับมา
วันเก่งแล้ว เอาเป็นมาลูกเลยนะ
อืม
โอ้ ออกจากโบ
อืม อืม ไม่ได้กินนานเนาะอร่อยดี อืม แม่ไหม
มันมืดแล้วแมงเยอะ
โอ้น้ำแม่งสุดยอดเลย นัวดีอ่ะ สดร้อนๆอุ่นๆเนาะ
ยิ่งใส่ ยิ่งใส่ตับลงไปนะ ใส่ตับมันก็นัวเลยทีนี้
เลือดตับเนาะ
เนี่ย
พี่น้ำจิ้มพี่น้อง ใส่ไปแบบนี้เลยผู้ใดมาขุ่นๆนะ
ตักไว้เปื้อเลยเพราะมันร้อน ว่ามันได้เย็นแล้ว แซ่บหลาย
อืม กินไปมันก็แตกไป อืม แมงวันไหม
ไม่เป็นรับเป็นนอนไหม
เบคอนพี่น้อง ต้องยี่ห้อที่หนูเคยซื้อมา สามร้อยสี่ร้อยกว่าบาทนั่นแหละ บางแล้วก็ไม่เค็ม อร่อย
ไอ้รุ่นสโมกสโมกอะไรไม่รู้ ลมควันเลย ไปเจอพิษเบคอนมาแล้วว่ะ
อืม อืม อร่อย อันนี้ของยายเนี่ย
งามครับ
อืมดกงามมาก ไปขอยายมา อืมเอาให้ผัวเจ้ากิน กินผักสุขภาพแข็งแรง อืม แม่นแม่นความคิดดี
อันนี้มันแหลกไหม <laughs> เอาเป็นกะละมัง
อืมเปิดกินผักเกลือออกเสือ
บอแมนแนว
คำพ่อล่ะอุปุอื่น
<laughs>
บอกให้กินผักอย่างเดียวเกลือออกหุ่นเลยอุปุอื่นสิล่ะ อืม ใส่ข่อยเฮ็ดแบบเจ้ากำลัง ข่อยเลยเฮ็ด อืม มันได้อรรถรสมาก เดี๋ยว เดี๋ยวห้องติ๊กชอก อืม โอ้ หอยกี่ปีว่าอยากกินน้ำน้ำเปียกหมด โอ้หมูกินน้ำตามหมดเลยอ่ะ ตับตับ
โอ้ร้อน
ตับรอบนี้เฮ็ดได้ถึกใจ บ่เฮ็ดให้มันสุกหลายแม่พี่น้องมันบ่แข็งมันหวานแซ่บ
วันนี้ไปไปจะจะไปแย่งตับกันอยู่
อืม
ก็เพิ่งเอามาเต้พอดี โอ้รีบเจอเลยครับ จริงใจเลย
พอคุณยายสิได้กินพี่น้อง ฉีกตอนมันอยู่ โอ้โห บ่ธรรมดา เออ แล้วเอาจักสาวคอยจะจบคลิปแล้วพี่น้อง
ไม่ธรรมดาเหงื่อแตกเลย
มันยาว เดี๋ยวสินั่งกินต่อ ง่ายอืม อืม โอ้ อื้อหือ มันของข้อนะพี่น้องนะ ไอ้นะเขากินผักได้หลายนะไม่ว่าจะเป็นผักที่เขาต้มหรือจะเป็นผักสดนะพี่น้องนะ เอ้าฝากไว้ด้วยแล้วกันจ้ะสำหรับใครที่อยากจะลองชิมแจ่วฮ้อนอิหล่าพากินนะคะ มีสองสูตรนะคะ พี่น้องจ้าสูตรซุปเนื้อแล้วก็สูตรซุปหมูนะคะ พี่น้องน้ำจิ้มมีสูตรเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าโปรโมชั่นพิเศษนะคะ พี่น้อง ซื้อสองขวดซุปเนื้อแล้วก็น้ำจิ้มในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ ผู้ใดบ่มากินเนื้อ เอาไปเลยจ้ะ ซุปหมูกับน้ำจิ้มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะ อยากลองทั้งสามตัวเอาไปเลยพี่น้องโปรโมชั่นสองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะผู้ใดอ่าอยากจะลองชิม แจ่วฮ้อนแซ่บๆนัวๆแบบนี้นะคะพี่น้องอ่าเป็นสูตรอ่าสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหนึ่งน้ำซุปหนึ่งขวดเนี่ยพี่น้องผสมน้ำหกร้อยถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะคะส่วนน้ำจิ้มนะคะถ้าผู้ใดมองว่ามันมันเข้มข้นไปให้พี่น้องเทใส่ถ้วยหน่อยนะพี่น้องแล้วก็เอาน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะสักบวงหนึ่งเด้อพี่น้องคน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 ให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องมันก็จะบ่เข้มข้นเด้อถ้าผู้ใดมักเข้มข้นแบบเวลาก็เทกินเลยเด้อเทพอประมาณนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นเด้อพี่น้องเด้อน้ำซุปก็เช่นกันเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเทน้ำซุปไปเด้อ เอาผักใส่อันนั้นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อกินกินเครื่องเทศมันจะแห้งพี่น้องต้องเอาผสมกับน้ำเด้อจ้าเด้อบางท่านซื้อไป เทน้ำซุปเปิดหม้อไปเอาผักใส่โอ้มันกินบ่ได้พี่น้องมันเป็นอ่าซุปซุป
เตบัก ต้องเติมน้ำกัน
ซุปเข้มข้นนะคะพี่น้องนะ
เติมน้ำด้วย
นั่นแหละจ้ะผู้ใดสนใจนะคะอยากจะกินแซ่บๆกินนัวๆแบบที่หลากับสามีกินก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับสามีไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ